โอเค
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกว่า J&FLASH ของแท้ยังไงนะครับคำว่า J&FLASH นะครับ J&FLASH เนี่ยฮะตอนนี้ผมแกะนะครับระหว่างของ Copy แล้วก็ ของแท้นะครับของแท้ J&FLASH นะฮะ หนึ่งมาดูพลาสติกกันก่อนเลยนะครับความแตกต่างนะฮะสีขาว แล้วก็สีออกเหลืองๆขุ่นๆนะครับนี่คือของ Copy นะครับ เนื้อพลาสติกนะฮะ ปองแปงมากนะครับ มาดูวงจรข้างในก็ไม่เหมือนกันนะครับมาดูฮะดูความวงจรข้างใน ตอนนี้นะครับมีความละเอียดนะครับตอนนี้โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับ Copy ดูถ่านนะครับถ่านนี้ก็สำคัญของเราเป็นแบตลิเธียมก้อนใหญ่เริ่มเลย 18,000 นะฮะมิลลิแอมนะครับหรือ 12,000 mAh นะครับตัวนี้เป็นแบต อะไรก็ไม่รู้นะครับตัวเล็กมากมาดูประกอบการบรรจุก็ จะเก็บคงได้ช้าแล้วก็คงจะเสียเร็วนะครับของเรานี้ คุณภาพนะครับเนื้อพลาสติกนะครับมาดูด้านในนิดนึง นะฮะ นี่ก็จะผลิตอย่างดีตอนนี้ปองแปงมากไม่มีอะไรเลย นะครับตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแท่นชาร์จก็ไม่เหมือนกันนะครับขอให้สังเกตดีๆนะครับของแท้เนี่ยฮะ J&FLASH นะครับจะมีโลโก้ J&FLASH นะฮะให้ปั๊มอยู่นะครับ ที่ตัวนะครับยังไงผมฝากรบกวน J&FLASH ด้วยนะครับ